สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยว yaya เนี่ยจะถ่ายอะไรให้ดูนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ย yaya ลงรูปไปในเพจเนาะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งพี่หรือน้องไม่แน่ใจนะคะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าสวัสดีจ้าขออนุญาตนะ เราว่ารูปนี้เป็นของเธอ เราอยากจะถามว่ารูปของเราอยู่กับเธอไหมทางร้านส่งมาผิดติดต่อกลับไปแล้วแต่เขามารับผิดชอบเขาบอกจะคืนส่วนต่างให้ แต่ก็ยังไม่ได้รับคืน เราไม่รู้จะได้คืนไหม ถ้าเธอจะรับรูปของเธอคืน ติดต่อเรามาได้นะ yaya ก็งงเลยค่ะทุกคน งงเลยว่า yaya รูปนี้มาจากไหน คือมันมีได้ยังไงนะคะ เพราะ yaya เนี่ยไม่เคยสั่งทำรูป ไม่เคยสั่งอะไรทางออนไลน์นะคะ แล้วทีนี้ <laughs> อ่ะไหนละ แล้วก็ yaya เนี่ยไปเห็นหมูอ้วนคอมเมนต์ในคลิปหนึ่งนะคะ บอกว่าพี่รับหนูเป็นเพื่อนหน่อย แต่ไม่รู้รับหรือยังนะคะ เพราะว่ารูปนี้คืออะไรหมูอ้วน มันคืออะไรเนี่ย ปัญหานี้มันปัญหานี้คืออะไร ไหนลองพูดจีคืออะไร
โอ้ยก็คือ <coughs> หมูอ้วนเนี่ย จะทำกรอบรูปให้เป็นของขวัญวันเกิดของพี่ yaya แต่แผ่นเสียหมดเลย
เพราะว่า
อยู่ๆเห็นข้าวไปโพสตามหาโอ้สวยมาก
เพราะผู้
ร้านค้าน่าจะส่งผิด
ใช่ ร้านเนี่ยส่งรูปนี้ไปให้พี่อีกคนนึงนะคะ เพราะพี่เขาก็
อ่ะมาถึงแล้วมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ส่งไปร้านเดียวกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวไปดูกัน นี่เลย เอามาส่งของแล้วอ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวรอแกะรูปแล้วก็ดูพร้อมกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะแกะตรงนี้เลยยังมานี่เลยนะ
นี่เลย ในนี้มีกี่รูป
สองสั่งไปสองลูกเดี๋ยว
2 รูป ตอนนี้ก็คือหมูอ้วนเนี่ยหัวร้อนไม่ไหวนะคะทุกคน
ไม่ได้หัวร้อนแต่ว่าหน้าร้อนไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
จะเซอร์ไพรส์วันเกิด yaya ไงเข้าใจไหมแต่ว่าแบบ
โดนเขาเซอร์ไพรส์กลับเลย
เซอร์ไพรส์กลับแบบหนักมากทั้งหมูแล้วก็ yaya
คืออะไรอ่ะ
yaya นี่งงเป็นไก่ตาแตกแล้วนะทุกคน
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่แกะ
แบบ
นั่นคือ
เอ๊ะ
ให้ดู
อะไรอ่ะ
เราก็ไม่ได้สั่งทำรูปแล้วทำไมมีรูปของเราออกมา
นั่นคือของใครอ่ะ
อ่ะพี่อุ่นหลบให้ยังไงหน่อยสิ
แม่ยาของแม่เอง
เดี๋ยวเราจะดูซิว่าแบบ
และของไอ้วัวไอ้วัว
ไม่มีเราจะต้องดูว่าในรูปนี้ใช่ของพี่เขาไหม
วันเกิดของใคร แม่ วันนี้วันเกิดของใคร
เราต้องใช่แล้วแหละ เพราะว่ารูปหนึ่งไปนู่นแล้วอะ
บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เหรอ รูปคนอื่นอีกอย่างนี้เหรอ
ใช่มันอาจจะเป็นไปได้
อันนี้นี่ร้านนี่ปิดไปเถอะ
เดี๋ยวจะเอาชื่อร้านให้ทุกคนเดี๋ยวจะเอาชื่อร้านเดี๋ยวเอาชื่อร้านให้ yaya แปะไว้ให้ดูนะว่าเป็นของใครร้านไหน
เธอจะไม่ให้โอกาสร้านค้าเลยเหรอ
เขาทำแผนเราเสียนะ
<laughs>
ไม่แต่ก็เอาให้ไงเผื่อว่าใครอยากสั่งไงเข้าใจไหม
ว่าเพราะว่ารูปก็สวยอยู่
เออ
หรือเปล่าไม่รู้เห็นแต่ในนี้ก็เห็นอยู่อันเราน่ะแม่กับลูกเราน่ะแม่ทำก่อนเดี๋ยวเรามารอดูเรามาลุ้นกันว่าในนี้จะมีรูปใครนะคะ รูปใครจะอยู่ในนี้ที่ไม่ใช่รูป yaya หนึ่งรูปนะคะ
ไม่รู้ว่าใช่ทั้งสองลูกไหมแค่นั้นแหละ
<laughs>
แม่
จ้ะ
วันนี้วันเกิดใคร
ไม่มีลูกไม่มี
ยังไม่ถึงวันเกิดลูกแต่ว่านะแม่เตรียมก่อนไว้เตรียมไว้ก่อนเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันมาไม่ทันวันเกิด แต่อันนี้ก็คือมาล่วงหน้าเลย มาก่อนเลยอะ
แต่เขาก็การแพ็คอะไรของเขาก็ดีอยู่นะเนี่ย หลายชั้นอยู่
แม่ดูแลของฉันไปแล้ว
โอเค คือ
แทนแทนแทนเอา
หน่อยทีแม่
แทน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 
สองรูปนะ เอาดึง
แทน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 ไหนมาดูสิอ่ะเปิดจี เปิดจีสรุปเป็นรูปใคร
โอ้อันนี้บุ๋มหน่อยนึงนะเนี่ย
สาม
หน่อยหน่อย
เอาได้เลย
ใช่แล้วใช่รูปของพี่เขาละ
นี่รูปของพี่เขาอยู่นี่นะคะ
นี่เขาส่งรูปใครมา ส่งรูปใครมา
ช่วยกัน
ไอ้ระวังเดี๋ยวตกลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตก
รูปหนึ่งของยาย่า
อ๋อรูปนี้ใช่
นี่คือรูปของใครอ่ะ
อันนี้
เออแต่ว่าพี่เขาใส่แว่นไง พี่เขาใส่แว่นเขาก็เลยอาจจะแบบดูหน้าไม่ค่อยออกอย่างนี้หรือเปล่า
แต่มันชุดเดียวกันนะยาย่า ใส่ชุดเดียวกันเลย
จะไปกิน
เดี๋ยวจะขออนุญาตพี่เขานะ แล้วก็จะเอาคลิปของพี่เขาเนี่ย เอามาให้ทุกคนดูว่าเขาตามหายาย่ายังไง
เดี๋ยวจะแบบคลิปพี่เขาให้ดูด้วย
จะเดี๋ยวยาย่าเข้าไปพิมพ์เป็นซับไทยให้แล้วกันเพราะเขาพูดเป็นภาษาม้งเนาะ
นี่เลย รูปนี้ถูกต้องนะคะ แต่ว่ารูปนี้เนี่ยไม่ถูก พี่เขาใส่แว่นด้วยไง ก็เลยเห็นหน้าไม่หมด เขาอาจจะคิดว่าแบบอาจจะใส่ชุดสลับกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือเปล่าแหละ
ยังไงก็คนละคนนะยาย่า อ๋อเขาดูหมวกเปล่า
หมวก
แต่ชุดมันก็ คนละชุดนะ คนละชุดนะ
เธอต้องติดต่อไปหาพี่เขาแล้วก็ส่งรูปคืนรับรูปคืนแล้ว นี่ไงเป็นไงล่ะจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
เซอร์ไพรส์กลับหนักเลยทีนี้หน้านี่แดงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
เมื่อกี้อะทุกคนเมื่อกี้ยาย่ากำลังนั่งดูโทรศัพท์หมูอ้วนนี่ว่ายาย่าโทรศัพท์อยู่ไหนเพราะโทรศัพท์หมูอ้วนอะอยู่กับยาย่านะเมื่อกี้เราไปส่งของมานะยาย่าโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์มาหน่อยยาก็ไม่ได้รู้ไม่ได้อะไรนะเพราะเรายังไม่รู้ไงก็เลยไปหยิบโทรศัพท์หมูอ้วน พอยาย่าก็เอ๊ะกำลังคิดในหัวว่าเอ๊ะแล้วเขาเอารูปยาย่ามาจากไหนอย่างนี้นี่ต้องติดต่อไปทางร้านแล้วก็ต้องไปอันนี้ซะหน่อยสิหมูยาย่าของฉันเองของฉันเอง <laughs> ตะโกนมาจากห้องครัวของฉันเองฉันสั่งเองยาย่าก็บอกอ้าว
นี่พี่เขาบอกว่า พี่เขาอ่ะสั่งทำเป็นสองรูปเนาะ
สองรูปเหมือนกันเหรอ
ใช่ไม่ก็คืออันนี้คือหนึ่งแถมหนึ่งไง
อ๋อแสดงว่ามีรูปของเขาคู่กับรูปของยาย่าตรงนู้น
แล้วก็เขาบอกว่าเขาอ่ะทำหนึ่งรูปเป็นของเขาแล้วก็อีกหนึ่งรูปอ่ะก็คือเพื่อนของเขา
อ๋อ
ซึ่งรูปเนี้ยคือเพื่อนของเขา
อ๋อ
ไม่ใช่รูปนี้เป็นเขามั้งแล้วเขาบอกว่าเขานึกว่าร้านเขาอ่ะใช้ AI ทำจนเขา
เปลี่ยน
เป็นคนหนึ่ง
เปลี่ยนขนาดนั้นเลยนะ <laughs> โอเค
นี่ส่วนอีกรูปหนึ่งนี่คือ รูปที่หมูอ้วนสั่งทำก็คือรูปที่พี่ญาญ่าเนี่ยยื
อืม
นอยู่ประมาณนี้
อืมอืม
รูปนี้เนาะ ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลยนะชุดอะ
ไม่เหมือนเลย
แต่คนก็เข้าใจเนาะว่าคนไทยเขาอาจจะ
ท่ายืน อืม
ดูแค่ชุด
อืม
หรือไม่เขาว่าอันนี้ใส่ชุดประจำเผ่าอย่างนี้แล้วก็เลยใส่มาเลย
เหรอ เหรอ <laughs> ทำไงดีล่ะทีนี้ยาย่ารู้แล้วหมูว่าทำไงดี
ก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ให้อย่างเดียวแหละอะ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะญาญ่า เนี่ยปีนี้ปีที่แล้วให้ตุ๊กตาตัวใหญ่หนึ่งตัวปีนี้ให้รูปแล้วกันสองรูปเนาะ
อืม อืมโอ้โหให้ทุกปีเลย
สองรูปแล้วเดี๋ยวรออีกรูปหนึ่งมาก่อน <laughs> ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่อะ
ลายรูปลิงมาก็ให้ก็ได้
ไปเอาไปแขวนไว้ในห้องใหญ่ๆเลยอะ
โอเค ขอบคุณค่ะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะคะ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้ของมุมมงนะลูก
เดี๋ยวของพี่เขาพังนี่แย่เลยนะเป็นคนรวย <laughs> ก็จะเอาไป
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือเรื่องจบแล้วนะคะรู้ที่มาที่ไปของรูปจากวิดีโอแล้วนะคะทุกคนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
ก็คือหมูอ้วนเอง หมูอ้วนเป็น ต้นเหตุทั้งหมดเองก็คือหมูอ้วนเนี่ยแอบไปสั่ง รูปมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่ญาญ่านะคะ คือเขาโทษเขาจะไปแอบอ่ะมันคือเซอร์ไพรส์อ่ะแล้วทีนี้อ่ะเซอร์ไพรส์มันกลับมายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยโอ้โห
เซอร์ไพรส์ใหญ่กว่าเรา
ตกใจ ตกใจหมด
ว่านี่หน้าแดงหมดแล้วนะ วิ่งมาแทบไม่ทันนะยาย่าของผู้อ้วนเอง ก็เดี๋ยวยาย่าเดี๋ยวจะแปะรูปแปะคลิปอะไรให้ดูแล้วกันนะคะนี่ จบแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้เหลือรอส่งคืนแล้วก็เหลือรูปที่นู่นส่งมาคืนนะสลับกันนะคะตอนนี้
ไม่น่าเลย เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว พลาดตรงที่ร้านเขาส่งมาผิด
ถ้าร้านเขาไม่ส่งมาผิดนี่ดีแล้วทุกอย่างคือโอเคแล้วแต่ร้านเขาส่งมาผิด
<laughs> น่าเอ็นดูจังเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็
ไกลเกินแล้วนะมา
มาถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนะคะไม่มีอะไรตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยหมดละก็จะขอตัวลาตรงนี้แล้วกันค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะหมูอ้วนขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ลูกลิงก็คือปั่นจักรยานเล่นอยู่นะคะนี่ ไม่รู้ไปแอบปั่นที่ไหนมานะคะพอรู้อีกทีก็ปั่นได้แล้วอะดู ระวังนะ ไปเลย โอ้โห ซิ่งๆ เลย ซิ่งมาเลย โอ้โห ใครสอนเนี่ย มีคนสอนเปล่า ใครสอนไอ้บู
ตัวเอง
ตัวเอง ปั่นเองเลย ปั่น
เมื่อคืนอะพี่เนจะปั่นมันโดนได้ไอ้บู พี่เนจะสอน
อ๋อ ไอ้บูเห็นก็เลยลองปั่นเองก็เลยได้เลย เก่งจังเลยอ่ะ
นี่เลยค่ะทุกคน รูปมาถึงแล้วนะคะ สองรูปครบละ ก็คือเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านะคะ ญาญ่าเนี่ยตื่นมาหมูอ้วนก็ให้ญาญ่าเลย ต้องขอบคุณหมูอ้วนเลยนะเนี่ย ได้รูปสวยๆ มาติดไว้ในบ้านนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นญาญ่านะ ญาญ่าจะไม่ค่อยล้างรูปแบบนี้มาติดนะคะ ในห้องก็คือแทบจะไม่ค่อยมีรูปเลย มีแค่รูปสองรูปแค่นั้นนะคะ